อุปกรณ์บางอย่างเขาคิดค้นมาเพื่อให้เราใช้ชีวิตสะดวกขึ้น แต่ก็ยังมีคนบางประเภทเอาไปใช้ในทางเสื่อมเสีย เพราะฉะนั้นระวังกันให้ดีค่ะ DigitalLife วันนี้นะคะเฟรมขอมาเตือนภัยทุกคนที่ชอบใช้อุปกรณ์ที่มันมีเทคโนโลยีกันซะหน่อย สิ่งที่เฟรมจะพูดถึงนะคะก็คือ AirTag ซึ่งเป็นอุปกรณ์เสริมของค่าย Apple นั่นเอง วัตถุประสงค์ของเขาเขาทำขึ้นมาขายเพื่อที่จะให้คนหลงคนลืมนั่นน่ะไม่ต้องหลงลืมอีกต่อไป ซึ่งวิธีการทำงานของ AirTag นะคะก็คือการที่เราซื้อ AirTag มาหนึ่งตัว และเอามาจับคู่กับอุปกรณ์ที่เรามีก็คือโทรศัพท์อย่างเช่น iPhone นั่นเอง และเขาก็ให้เราเอา AirTag นั้นไปไว้ในสิ่งของที่เราอาจจะลืม เราสามารถเรียกค้นหาได้จากมือถือของเรา พอเราเรียกปุ๊บ AirTag นั้นก็จะส่งเสียงดังขึ้นมา แล้วเราก็จะเดินไปตามหาได้ แล้วก็จะเจอสิ่งของเหล่านั้น นี่คือวิธีที่เขาคิดค้นเพื่อให้เราใช้ชีวิตสะดวกมากยิ่งขึ้น แต่ทุกคนมันมีคนที่คิดไม่ดีเลยค่ะ เอา AirTag นั้นไปตัดเสียงฟังก์ชันนี้ออก ซึ่งเหตุการณ์นี้นะคะ หลายคนก็เคยตั้งคำถามตั้งแต่ที่ Apple เนี่ยเขาวางขายแล้วแหละว่า แบบนี้เนี่ยมันจะเป็นการละเมิดสิทธิส่วนบุคคลหรือเปล่า มันจะใช้ในการตามตัวได้หรือเปล่า ซึ่งทาง Apple เองนะคะก็บอกว่าไม่ ไม่มีทาง เพราะฉันคิดมาอย่างรอบคอบแล้วเนื่องจากเขามีฟังก์ชันแบบนี้ค่ะ คือการที่เราเอา AirTag ไปไว้ในสิ่งของต่างๆ มันจะอยู่ได้ในวงรัศมีที่เรามีอุปกรณ์ในการจับคู่ด้วย ซึ่งไม่ห่างกันสักเท่าไหร่ แต่เมื่อไหร่ที่อุปกรณ์ทั้งสองชิ้นนี้แยกออกจากกัน เจ้า AirTag นั้นจะส่งสัญญาณเตือน มันเลยจะทำให้คนในรอบข้างนั้นรู้ตัวว่า อ้าว รอบๆตัวฉันมี AirTag อยู่ด้วยหรอ ซึ่งไม่ใช่ของฉันและมันเป็นของใคร เราก็จะได้รู้ตัวนะคะว่ามีคนแอบสะกดรอยตามเราอยู่หรือเปล่า แต่เหตุการณ์นี้มันก็เกิดขึ้นแล้วค่ะ เพราะว่ามีคนเอาเจ้า AirTag ไปดัดแปลง ตัดสายลำโพงออกให้มันไม่ส่งเสียง แล้วเอาไปวางขาย ขายกันโกงราคาถึง สาม เท่าด้วยนะ เพราะว่า AirTag เนี่ยราคาขายเปิดตัวเริ่มต้นอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น แต่เขาเอาไปวางขายในเว็บไซต์ ราคาประมาณ สองพันห้าร้อย บาท และที่สำคัญมันมีคนกดซื้อด้วยค่ะ ไม่รู้เหมือนกันว่าจุดประสงค์ในการซื้อหรือว่าในการขายเนี่ยเขาจะเอาไปทำอะไรที่มิดีมิร้ายหรือเปล่า แต่ตอนนี้ไม่ต้องไปหาแล้วนะ ใครอยากจะได้ AirTag ที่เป็น Silent AirTag แบบนี้ เพราะเขาไปปลดลงจากหน้าเว็บการขายของทุกแพลตฟอร์มแล้ว เนื่องจากเขาคิดถึงเรื่องของการละเมิดสิทธิส่วนบุคคล ทุกคนลองนึกภาพดูตามเฟรมนะคะว่าถ้าสมมติอ่านดาราเซเลบริตี้หรือว่าใครที่มีชื่อเสียงหน่อยจะมี stalker ตามตัวเนี่ยแอบเอา AirTag ที่ตัดลำโพงออกไปหย่อนไว้ แล้วก็ตามไปเรื่อยๆเนี่ยอันตรายมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นสินค้าแบบนี้เนี่ยไม่ควรให้การสนับสนุนแล้วก็ถ้าใครเห็นสินค้าแบบนี้วางขายอยู่ ให้รีบแจ้งทันที เพราะฉะนั้นตอนนี้รีบหยิบกระเป๋าของตัวเองมาแล้วค้นดูนะคะว่ามีใครแอบหย่อน AirTag ที่ไร้เสียงแบบนี้ไว้ในกระเป๋าของเราหรือเปล่า อันนี้เป็นภัยคุกคามอย่างแรงเหมือนกันเลยนะคะ อย่างที่เฟรมบอกไปค่ะว่าเรื่องของเทคโนโลยีดิจิทัลไม่ใช่แค่เรื่องเทรนด์แต่เป็นเรื่องที่เราต้องเจอทุกวันจริงๆนะ เพราะฉะนั้นมาอัปเดตไปพร้อมๆกันกับเฟรมเลยค่ะ